พระลูกวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพูดคุยให้ข้อมูลกับชาวบ้านที่มาสอบถามข้อมูล หลังจากที่พบคลิปวิดีโอถูกระบุว่าเป็นเจ้าอาวาสของวัด เผยแพร่อยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ โดยเปิดเผยว่าเจ้าอาวาสอาพาธอยู่ในกุฏิส่วนคลิปที่ถูกเผยแพร่เป็นคลิปเก่า และการกระทำดังกล่าวไม่ถึงขั้นอาบัติปาราชิก
อะไรผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็พูดลึกไม่ได้ผมก็ไม่รู้ความจริงอ่ะ
อืม
คือไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงเหมือนกัน
อืม
แต่เห็นว่าท่านก็ไป
ไป อยู่ปริวาสกรรมไปลบล้างอะไรหมดแล้วทางพระผู้ใหญ่ท่านก็รับทราบข้อกล่าวหาท่านก็ลงโทษแล้วตามวินัยสงฆ์
อืม อืม
จบไปแล้วทางพระ
อืม
นี้ทางโยมเขาไม่ยอมจบหรือยังไงอะไรเราก็ไม่เข้าใจ
ชาวบ้านบอกว่ารู้สึกตกใจนะคะที่คลิปดังกล่าวถูกเอามาเผยแพร่ ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าอาจจะเป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่ เนื่องจากเจ้าอาวาสเพิ่งได้รับตำแหน่งเจ้าคณะตำบลเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
คลิปนี้เกิดมานานแล้วนะครับ เป็นปีแล้ว
อืม
อืม
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขุดคุยขึ้นมาเพื่ออะไรต้องการอะไร
เออ
อืมอืม
จุดประสงค์อะไร
อืม
อืม
เขาทำเพื่ออะไร
อืม
อืม ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยพอมันมีความผิดอะไรก็มีการตรวจสอบกระบวนการตรวจสอบ
ใช่ครับ ตรวจสอบแล้ว
แล้ว
แล้วก็จบแล้วเรื่องจบแล้ว
อืม
ท่านก็